สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคนฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงนั่นเด้ มาเพื่อนเอ้ยวันนี้มาซ่อมพัดลมกันข้างบ้าน ยกมาให้ช่วยซ่อม ดูสภาพลื้อมาเลย ก็ดีเด้ ลื้อมาไงก็ประหยัดเวลาเองเองจะได้ไม่ต้องมาลื้อ ใบพัดก็มีแต่ขี้ฝุ่นตึมเลยบอกว่าเอาไปเปิดให้ไก่ อยู่ตะนาว่างั้น มาดูที่เป็นไงเอาเปิดให้ไก่ให้ลิงให้ จิ้งเหลน อะไรก็แล้วแต่เถอะอยู่ก็นาอยู่ก็ไหนก็เปิดได้ ถ้ามันไม่เสีย ยี่ห้อดูก่อน อัตลิเลยเนี่ย แบบดิจิตอลเด้อเนี่ยแบบเนี้ยเรียกว่าดิจิตอลถ้าเมนวลมันจะเป็นปุ่มกดปกเปกปกเปกดูเพจกันก่อนเด็มันมีไหม เพจเพิดอะไรไม่มีเลยเด็ ช่างมันเถิดไม่มีก็อาการมันเป็นยังไงล่ะเพื่อนบ้านบอกว่ามันเปิดได้อยู่ แต่มันปิดไม่ได้นั่นดิ เปิดตลอดเวลาว่างั้น ลองก่อนเดี๋ยวค่อยทำค่อยลื้อ มันเป็นยังไงมันปิดไม่ได้เปิดได้อย่างเดียวเอ้า เสียบเนี่ย แม่เปิดไฟ เปิดดูดีเปิด หมุนได้เลยเนี่ย เอาลองปิดสิ เนี่ยเด้ กดแมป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  ปิด ดับเลย เอาดับสวิตช์นี่เลยก็ได้นี่เอาดับเลย ในเมื่อเองกดแล้วมันไม่ดับเองก็ดับสวิตช์ไฟซะมันเลี้ยวไป เดี๋ยวมันลื้อกันนั่นเด้เพื่อนเด้อ เปลี่ยนสวิตช์ไมโครสวิตช์ในนี่ก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดดอกแบบนี้นอนลงเราก็โจกเข้าไปงี้ โจกเข้าไปแล้วก็ดันนิดนึงโจกแล้วก็มือดันไว้ได้นี่ โจกล็อกเข้าไปนี่ดึง ดึงซ้ายดึงขวาเด้อ ดึงนี่ออกเลยเห็นไหมล่ะ ไม่ต้องขันน็อตอะไรดอกกันนี่ ถอดเอาสีแฉกอีกแล้วถอดก่อนเพื่อนเด้อดึงแมบ เปิดฐาน ข้างต่ำมันออกแล้วก็นี่มองเห็นบอร์ดเลย ถอดออกก่อนเดี๋ยวบอร์ดเนี่ย มันแยกเปลี่ยนได้เด้อไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดดอกทำเอา อันไหนที่มัน ประหยัดได้ก็ประหยัดไปเด้ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเนี่ย off เนี่ย มันไม่ปิดมันกดได้อยู่แต่มันไม่ปิดเอาเดี๋ยวมัน บัดกี้ออกเลยเด้ มันไม่ปิดเป็นยังไงไม่ปิดอ่ะ ดึงมาเลยเนี่ย เห็นไหมตัวนี้น้อยนิดเดียวเนี่ย บัดกีออกมา มันมีสี่ตัวด้วยกัน อันเนี้ย สั่งซื้อมาอันเด เปิดเลยเปิดดูที่ สั่งง่าย มือจิ้มโทรศัพท์ก็มาแล้วของ ห่อมาอย่างดีเลย สั่งมาสี่ตัวเลยเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งหมดเลยสี่ตัวนี่เหมือนกันสูงเท่ากัน ใส่เลยเพื่อนเลย กดเข้าไปไง บัดกี้เดี๋ยวที่นี่ใส่แล้ว ใส่ไม่ยากดอกก็นี่ มัน มีตำแหน่งบังคับอยู่ ใส่ตามแนวตำแหน่งมันนั่นแหละบัดกี้ไปเดี๋ยวก็จะได้ลองอ่ะเด้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อนี่แหละเปลี่ยนเอาอย่างนี้แหละเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสี่ตัวนี่ก็ ทินเนอร์ใส่แปรงไง ปัด ดูเดี๋ยวว่ามัน ติดดีไม่ดี เอามาเดี๋ยวจะได้ใส่ลองกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาประกอบเราก็จะลองเปิดดูเดี๋ยวว่ามันใช้ได้ไหมเราหลังจากเปลี่ยนสวิตช์ไปนี่ ถ้าใช้ได้มันปิดได้ ก็จะได้มาสรุปปัญหากันตัวไม่กี่ตังเด้อเนี่ย สั่งเอาเพื่อนเด้อ ใส่เลย เอาตัวอย่างไปเทียบได้เด้อถ้าไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่าสวิตช์เนี่ย มันมีหลายขนาด มีแบบแบบสั้นแบบสูงแบบกลางอันนี้แบบยาวที่เองใส่นี่แบบยาว เดือยมันยาวขึ้น เอาตัวอย่างไปซื้อว่างั้นเถอะถอดเอาตัวอย่างไปซื้อ ชัวร์ๆใส่แล้วก็ขันให้แน่นเด้อขันแน่นพอประมาณ ขันแรงมากไม่ได้เด้อเดี๋ยวแตก เดี๋ยวบอดบอดจิแตกหรือว่าพลาสติกฐานยึดเป็นจิแตกกลับบ้านเก่าเด้อนี่ สี่ตัวนี่กลับบ้านเก่าเลย อะไรก็ซื้อก็ร้านขายอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละหรือซื้อก็ทุ่งนาก็ได้ถ้ามันมีขายว่างั้นเถอะก็ทุ่งนาก็ท่านมีขายก็ซื้อได้อย่าไปซื้อก็ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาจะเอาลูกชิ้นเหวี่ยงหนาวเด้อปิดเลยเดี๋ยวได้ลองเด้อ ประกอบอย่างนี้แหละอ่ะ เปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วมันจะใช้ได้ไหมล่ะ มันจะ ปิดไหมออฟไหมว่างั้นเถอะ เปลี่ยนของใหม่ไปแล้ววิธีการก็ ทำเอาอย่างที่นั่นแหละลองเอาดิ เนี่ย ประกอบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยประกอบจริงอีกทีหนึ่งเอาแค่ลองนี่ก่อน เดี๋ยวจะได้สรุปปัญหากันเด้ ไปหาใบก่อน มา ใบได้มาแล้ว ใส่ลองเลยเนี่ย มันจะใช้ได้ไหมล่ะหลังจากที่เองเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วเนี่ย ใช้ได้ก็จะได้มาสรุปปัญหากัน เนี่ยเสียบเลย มา เปิดเด้อเปิด น่าปิด หมุนล่ะ ปิดดูดิ ถ้ามันใช้ได้มันจะดังปิดพอมีลำโพงอยู่เอา ปิดอ่ะได้ล่ะ ใช้ได้แล้วเนาะ เพื่อนเอ้ยเนี่ย ใช้ได้แล้วไหนเปิดอีกทีทีเอาเปิดดูเด้อ แป๊บเนี่ยไฟแดงที่ได้ดังปิดอ่ะ อ่ะ เปิดแล้วเอาไฟดูเด้อ ไฟ ปิดดูทีปิดได้ไหมเรา ดูเด้อปิด ฟังดูดิ นั่นปิด ใช้ได้ล่ะเห็นไหมล่ะ ถ้าของเพื่อนๆมีปัญหาอย่างเงี้ย มันเปิดได้แต่ปิดไม่ได้ก็เปลี่ยนสวิตช์เอาก่อนเด้อเนี่ย สวิตช์น้อยๆนี่ ไมโครสวิตช์นั่นนี่ ตัวไม่กี่ตังค์ดอกอย่าด่วนไปเปลี่ยนบอร์ดถ้าเปลี่ยนบอร์ดมันหลายตังค์ สวิตช์พวกนี้มีขายอยู่ เปิดอีกที มา ปิด ปิดดูเด้อได้ไหม ฟังเสียง นั่นดังปิด ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วเด้อเนี่ย มาสรุปปัญหากันเนาะเพื่อนเนาะพัดลม บอร์ดดิจิตอล สวิตช์ปิดไม่ลง สาเหตุเนื่องจาก ไมโครสวิตช์มันเสีย ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ซะซื้อเฉพาะสวิตช์ก็ได้ไม่ต้องยกทั้งบอร์ดดอกปิดเปิดก็ใช้ได้ปกติแล้วก็มีความรู้มาแบ่งปันมาแชร์กันไปเด้ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้ากันทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะลอง